เวลาที่เราพูดถึงกัมพูชา ภาพจำของหลายๆ คนก็คือความยิ่งใหญ่ของปราสาทนครวัด หรือโบราณสถานอันน่าทึ่ง แต่ในวันนี้ภาพจำนั้นกำลังถูกทาทับด้วยสีดำสนิท เป็นภาพของตึกสูงระฟ้าไร้หน้าต่างที่ดูน่าขนลุก เป็นภาพของเมืองชายทะเลที่เคยสวยงาม แต่กลับกลายสภาพเป็นเมืองเถื่อนที่เต็มไปด้วยอาชญากร และที่น่าเจ็บปวดที่สุด คือมันกลายเป็นภาพของคุกที่ใช้กักขังทรมานคนไทยและเพื่อนมนุษย์จากอีกหลายชาติ ประเด็นที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ ทำไมต้องเป็นกัมพูชา เรื่องราวทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบบังเอิญหรือเพราะโชคร้าย แต่มันคือผลลัพธ์ของการตัดสินใจที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเหมือนเป็นการเปิดประตูต้อนรับหายนะให้เข้ามาทำลายประเทศด้วยมือของตัวเอง เรื่องราวแห่งความพินาศนี้ มีจุดเริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อน จากคำสัญญาที่หอมหวานของการลงทุนจากประเทศจีน ตอนนั้น กระแสทุนจีนได้ไหลบ่าเข้าสู่กัมพูชาเหมือนเขื่อนแตก โดยเฉพาะเมืองชายหาดที่เคยเงียบสงบอย่างสีหนุวิลล์ จากที่เคยเป็นเมืองตากอากาศของฝรั่งแบ็คแพคเกอร์ มีร้านอาหารทะเลเล็กๆ ของชาวบ้าน แค่ช่วงเวลาไม่กี่ปี ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด ภาพที่เห็นคือรถเครนทำงานกันทั้งวันทั้งคืน ตึกสูงแข่งกันผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ด กาสิโนเปิดใหม่สว่างไสวจนท้องฟ้าตอนกลางคืนกลายเป็นสีส้ม ผิวเผินแล้วมันเหมือนภาพของความเจริญที่น่าตื่นตาตื่นใจ ใครๆ ก็คิดว่านี่คืออนาคต คือความร่ำรวยที่กำลังจะมาถึง แต่ภายใต้ฉากหน้าที่ดูเหมือนการพัฒนานั้น มันคือการเข้ามาของกลุ่มทุนสีเทา กลุ่มทุนที่ไม่ได้สนใจจะสร้างโรงแรมหรือรีสอร์ทสวยๆ แต่เป้าหมายของพวกเขา คือการสร้างฐานทัพสำหรับธุรกิจผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเว็บพนันออนไลน์ หรือที่เลวร้ายที่สุดก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คนท้องถิ่นที่เคยทำมาหากินอยู่ดีๆ ก็ถูกไล่ที่ กิจการเล็กๆ ต้องปิดตัวไป เพราะสู้กับนายทุนยักษ์ใหญ่ไม่ไหว สุดท้ายเมืองทั้งเมืองก็ตกอยู่ในมือของคนกลุ่มเดียว กลุ่มคนที่มีเงินและอิทธิพลมหาศาล วิธีการที่พวกเขาใช้สร้างฐานทัพของตัวเองก็น่าสนใจมาก และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ที่เปิดประตูให้หายนะทุกอย่างตามเข้ามา นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า เขตเศรษฐกิจพิเศษ ชื่อของมันอาจฟังดูดี เหมือนเป็นพื้นที่ที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ในความเป็นจริง มันคือการยกอธิปไตยของตัวเองไปประเคนให้พวกมาเฟียดีๆ นี่เอง ภาพของมันก็คือการที่รัฐบาลกัมพูชาทำข้อตกลงกับนายทุนจีนกลุ่มนี้ มอบที่ดินผืนใหญ่ให้ไปบริหารจัดการกันเอง ให้สิทธิพิเศษทางภาษี และที่สำคัญที่สุด คือให้อำนาจในการปกครองตัวเองในเขตเศรษฐกิจพิเศษเหล่านี้ กฎหมายปกติของกัมพูชาแทบจะไม่มีผลบังคับใช้เลย ตำรวจท้องที่เองก็ไม่สามารถเดินเข้าไปตรวจค้นหรือจับกุมใครได้ตามใจชอบ มันกลายเป็นรัฐซ้อนรัฐ เป็นอาณาจักรส่วนตัวของนายทุน ที่มีกองกำลังรักษาความปลอดภัยของตัวเอง และมีกฎของตัวเอง เมื่อมีพื้นที่ที่กฎหมายเข้าไม่ถึงแบบนี้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเปิดบ้านต้อนรับโจร พวกแก๊งอาชญากรก็พากันเข้ามาตั้งรกราก สร้างตึกสูงใหญ่ที่ดูเหมือนออฟฟิศ แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยห้องโถงขนาดมหึมา ที่อัดแน่นไปด้วยโต๊ะคอมพิวเตอร์นับร้อยนับพันโต๊ะ พวกเขาสร้างกำแพงสูงลิบ มีลวดหนาม มีการ์ดอาวุธครบมือคอยเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง มันคือป้อมปราการของอาชญากรที่ตำรวจก็ไม่กล้ายุ่ง เมื่อมีเงินทุนมหาศาล มีฐานทัพที่ใครก็แตะต้องไม่ได้แล้ว กลไกของรัฐก็กลับปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะทุกอย่างมันถูกซื้อได้ด้วยเงิน คำว่าคอร์รัปชันอาจจะฟังดูธรรมดาไปแล้ว แต่นี่คือการคอร์รัปชันที่มันกัดกินลึกลงไปถึงแก่น มันไม่ใช่แค่เรื่องของความยากจน แต่มันคือระบบที่เอื้อประโยชน์ให้อาชญากร การที่รถตู้คันหนึ่งจะลักลอบขนคนไทยที่ถูกหลอกข้ามชายแดนไปได้โดยไม่มีใครตรวจ ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเจ้าหน้าที่ตรงนั้นไม่ได้รับเงินเพื่อแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น การที่ตึกสูงขนาดใหญ่ที่ใช้เป็นแหล่งซ่องสุมทรมานคน จะถูกสร้างขึ้นมาได้โดยไม่มีใบอนุญาตที่ถูกต้อง ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ ถ้าเจ้าหน้าที่ในเมืองไม่ได้รับส่วนแบ่งแล้วเซ็นอนุมัติไป นี่ไม่ใช่แค่การรับส่วยของเจ้าหน้าที่ระดับล่าง แต่มันคือโครงข่ายผลประโยชน์ที่โยงใยขึ้นไปถึงระดับบน ธุรกิจผิดกฎหมายขนาดมหึมาที่สร้างรายได้เป็นแสนเป็นล้านล้านบาทต่อปีแบบนี้ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะดำเนินการอยู่ได้ โดยที่ไม่มีนักการเมือง หรือผู้มีอำนาจระดับสูงคอยอุ้มชู คอยให้ความคุ้มครองอยู่เบื้องหลัง มันคือระบบอุปถัมภ์ที่เงินซื้อได้ทุกอย่าง ซื้อความยุติธรรม ซื้อความปลอดภัย และซื้อกระทั่งชีวิตของคน นี่คือภาพทั้งหมดของจุดเริ่มต้นแห่งหายนะ มันคือพายุที่สมบูรณ์แบบ ที่เกิดจากการผสมปนเปกันของทุนสีเทาที่ไร้การควบคุม พื้นที่ไร้กฎหมาย ที่รัฐสร้างขึ้นมาเองกับมือ และมะเร็งร้ายที่ชื่อว่าคอร์รัปชันที่ลุกลามไปทั่วทั้งสังคม สามสิ่งนี้รวมกัน และเปลี่ยนให้ประเทศเพื่อนบ้านของเรากลายเป็นสวรรค์บนดินของพวกอาชญากร และกลายเป็นขุมนรกที่แท้จริงของเหยื่ออีกนับหมื่นนับแสนชีวิต ที่ยังคงรอคอยความช่วยเหลืออยู่หลังกำแพงสูงเหล่านั้น